สวัสดีครับ สวัสดีช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ วันนี้ก็มี เวลานะครับ มาไลฟ์พี่นิ้งหน่องสุดหล่อให้ชมนะครับ วันนี้พี่นิ้งหน่องลงมาสวนไร่ล่างนะครับ สวนผลไม้ สวนสองสวนนงนุชนะครับ มา รับแขกตัวแขกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มากันหลายตัวนะครับนี่ นะครับ ก็แม่ๆท่านไหนอยากมาเจอพี่นิ้งหน่องตัวจริงนะครับ ตัวหล่อๆนะครับหล่อจริงนะครับ มาดูตัวแท้เลยนะครับ ไม่เหมือนในรูปนะครับ ตัวแท้นี่สูงใหญ่สมบูรณ์ หล่อมากนะครับ นี่นะครับ หล่อมากนะครับนี่
แข่งว่ามันได้กินหรือเปล่า
ฮะ
ตามไปเพื่อ
ทราบอะไรเยี่ยวพี่ มันไม่ออกเนี่ยรัดแน่นเกิน ครับ
โอ้
ครับผมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผม ครับดีๆครับงาก็ออกเยอะมากเสียงด้วยเสียง เสียงเสียงดังๆ เอ้ย นี่ครับพี่นิ้งหน่องเรานะครับ สุดหล่อมากครับช่วงนี้ สาวๆนี่เริ่มตามพี่นิ้งหน่องนะครับ ช่วงนี้ก็ว่าพ่อพายเบิร์ด ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ผสมพันธุ์แล้วนะครับเนี่ย ก็จะเป็นพี่นิ้งหน่องนะครับ รับหน้าที่แทนนะครับ การผสมพันธุ์นะครับ ก็ พ่อพายเบิร์ดก็ ช่วงนี้ก็บำรุงนะครับบำรุงตัวอยู่นะครับ บำรุงกินหญ้ากินอะไรก่อนนะครับดูครับนู่นตุ๊บตุ๊บเห็นไหมหิวแล้วครับพี่นิ้งหน่องเราหิวแล้วครับ
นะ
โอยตีท้องตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะครับนี่
ซ้ำน้อยๆซ้ำบ้าง
<laughs>
ซ้ำถอดเลยเนี่ยซ้ำเลย
ช่วงนี้กำลัง จะเข้าหน้าฝนเนาะใช่ไหมเข้าหน้าฝนก็ช้างก็เริ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ
อ่ะ
เริ่มจะถึงหน้าผสมพันธุ์แล้วนะครับ รอดูนะครับ ก็จะมาผสมพันธุ์แทนพ่อพายเบิร์ดนะครับของเรานะครับ ต่อไปนะครับ พี่นิ้งหน่องเรานะครับ นี่ก็เป็นแฟนๆเมียๆของ พ่อนิ้งหน่องนะครับ พี่นิ้งหน่องนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นเมียนะครับ อันนี้เมียอายุกี่ปีแล้วนี่ <laughs> นิ้งหน่องน่าจะเป็นเด็กกว่าเนาะ60แล้วครับเนี่ยเป็นแฟนกับยังเป็นแฟนกับไอ พี่นิ้งหน่องเราได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยอันนี้น้องปุ๋ยนะครับ สวยมากนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ช้างอยู่นี่นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ดูครับนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่นิ้งหน่องเรา นานๆจะไลฟ์ให้แม่ๆชมนะครับแม่ๆชมดูครับความใหญ่ความหนา ความสูงนะครับนะ ดูนะครับ อยากให้มาเห็นตัวจริงนะครับตัวจริงนี่โอ้โหสวยมากใหญ่มากนะครับ มาเที่ยวได้นะครับที่สวนนงนุชพัทยานะครับมาเที่ยวได้นะครับจัดสวนสวยมากนะครับ แวะมาหาพี่นิ้งหน่องได้นะครับแม่ๆครับ ทุกคนเลยนะครับเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้ก็น้องสงกรานต์นะครับนี่น้องสงกรานต์ก็ ตั้งท้องแล้วได้19 เดือนแล้วนะครับเนี่ย ผสมพันธุ์กับพี่นิ้งหน่องเราเองนะครับเนี่ยพี่นิ้งหน่องเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็อีกหนึ่งเชือกนะครับนี่ หนึ่งเชือกนะครับ ก็ตั้งท้องกับพี่นิ้งหน่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูครับแต่ละตัวนะครับนี่ของพี่นิ้งหน่องหมดเลยนะครับชุดนี้ ตั้งแต่ผสมพันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับพี่นิ้งหน่องนะครับ 7-8 ตัวนะครับที่ในสวนนะครับ ใกล้จะคลอดก็อีกตัวหนึ่งนะครับกำลัง ได้21 22แล้วกำลังนอนเฝ้านะครับน้ำนมของแม่ ก็ไหลแล้วนะครับรอจะออกนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ได้10 เดือน11 เดือนแล้วนะครับนี่นะครับ น้องใบหยกนะครับเนี่ย มีน้องสงกรานต์นะครับ มันชื่ออะไรนะ โอ้อันนี้น้องกรกฎนะครับพูดผิดนะครับแม่ๆครับน้องกรกฎก็ตั้งท้องแล้วนะ ตั้งท้องกับพี่นิ้งหน่องเหมือนกันนะครับได้10-11 เดือนนะครับแต่ตัวนั้นก็น้องสงกรานต์ก็ได้ ประมาณ19 18 19 เดือน19 เดือนนะครับที่ผมนับไม่ผิดนะครับนี่ครับ ก็รอคลอดเหมือนกันนะครับ พี่นิ้งหน่องเราสูงนะครับ สูงทั้งใหญ่ด้วยนะครับ ดู จูก็ไม่ลงเลยนะครับนี่เตรียมพร้อมผสมพันธุ์อย่างเดียวครับเหมือนเจ้าของคนเลี้ยงเลยนะครับนี่ <laughs> โอ้พร้อมอย่างเดียวนะครับนี่
แข่งนานยัง
แข็งนานครับช่วงนี้
เดี๋ยวมันจึกจึกก่อน
ถึงแล้วครับอันนั้นก็แม่ๆก็เป็นแฟนของพี่นิ้งหน่องเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> อันนั้นก็ใช่หมดเลยนะครับนี่ช่วงนี้ ผสมพันธุ์บ่อยนะครับพี่นิ้งหน่องเรานะครับตอนนี้ก็อยู่สวนไร่ล่างนะครับ มาทำงานนะครับมาทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับเพราะเปิดแล้วนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ก็สลับกันมาสลับกันไปขึ้นมานะครับ ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับอยากมาเที่ยวอยากมาเจอพลายนิ้งหน่อง อยากมาเที่ยวหาช้างตัวเล็กๆลูกพลายนิ้งหน่องก็เยอะแยะนะครับแถวนี้นะครับพ่อพลายเบิร์ดของเรานะครับ ก็อยู่นี่นะครับมาเที่ยวมาดูได้นะครับที่สวนนงนุชพัทยานะครับจัดสวนสวยมากนะครับ จัดสวนสวยมากนะครับช่วงนี้ ก็แวะมาหาพี่นิ้งหน่องได้นะครับเอาอาหารเอาอะไรมาให้พี่นิ้งหน่องได้นะครับ ถ้าแม่แม่ใจดีนะครับ ถ้าแม่แม่ใจดีให้ ค่าสับปะรดพี่นิ้งหน่องนะครับได้ทานนะครับ นี่เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเนี่ย มีแต่ช้างช้างอยู่นี่ทำความสะอาดทุกตัวนะครับขับถู ทุกเช้านะครับก่อนจะทำงานนะครับ ขับถูทุกเช้านะครับ มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำงานต่อนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาโอกาสก็จะไลฟ์ให้แม่ๆชมนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพลายนิ้งหน่อง channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ